เอาตะกร้ามาคืน เอาไปแล้วเอามาเก็บด้วย เอามา เออกลับมา มานี่ เออ นี่นี่เอามาหาไว้พวกมันนี่เร็ว ไอ้เตี้ย เอามา เอาไปเล่นทำไมเราเอามา เอาไปแล้วเอามาคืน เอามา นี่เอาไว้กับพวกมันเนี่ย ของใครของใครรู้บ้างไหมเนี่ย เอามา น่า <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเอามะพร้าวใส่นะเดี๋ยวเดี๋ยวมึงอะ เอามา
เอาไว้เนาะ นี่นี่เอาไว้กับพวกมัน
อืม จะเดินตามตูดเข้าไปอะไรล่ะ ไปเจ็บอะไร ฮะ เร็ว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 
วาง
เร็ว
วางวาง วางเลย เออวางวางวาง วางได้แล้วพอพอพอ
วาง
วางก่อน วาง บอกให้วาง
เอามาวางไว้เนี่ยกับพวกมันเนี่ย จะเอาไปไหนเอามาเอามาโอเคเอามา พอ <laughs> อย่าเล่นอย่าเล่น เดี๋ยวเดี๋ยว จะเอาไปไหนอะเอามาสองอันเลยทีเนี่ย ไปไปเอาไปไหนเอาไปไปบ้านแม่งเลยไป กูจะมะพร้าวเจ็บมะพร้าวเลยไป ไป อือหือ เอามามากลับมาขึ้น เอามา บัวเอามา เอามาคืนเนี่ย ไม่ใช่ของกูไม่ใช่ของมึง พอแล้วพอแล้วโชว์แค่นี้พอ เดี๋ยวมาแบกกระสอบนี่มา เอาไปได้เปล่ากระสอบนี่มา นี่มาเอานี่เร็ว เตี้ยกระสอบนี่เร็ว เอาไปได้เปล่านะ เอาไปดิ กัดได้เปล่า อาที่กัดไม่ได้ไป เอาไปได้เปล่า ดมอะดมอะไรขี้ไก่อะดิ ขี้ไก่เนี่ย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 ที่กัดมันเนี่ยเห็นไหมเนี่ยกัดเนี่ยกัดเนี่ยมุมเนี่ย เออนั่นแหละ ไม่เอาเว้ย รู้เหมือนกันเว้ย จริงๆเลย